อ๋อ
ปกติมันบ่ได้ไข้ได้บ่ลี เฮามาสังเกตเมื่อวานนี่ เฮาเพิ่นนอนเฮาก็เลยอ่ะคอเพิ่นคือเป็นแบบคอเพิ่นคือไข้ขึ้นเจ้าของ
ปิดไว้เลยปิดไว้แล้วปิดไว้
แต่ว่า ก็เลยว่าอันมิวบ่แม่นมันลงคอบ่
แผลที่สามกำลังสิขึ้น เริ่มขึ้น อ๋อไปเป็นนำทางหน้ามันก็พอแรงแล้ว
อืม
ไปพอดีแล้วไปปรึกษาเพิ่นเบิ่ง
โดย
มาฮอดแล้วคันว่ามันส่ำนี้ยังทันอยู่ดอกตัวที่สามพี่น้องเอ้ย อ๋อไปสองสามแผลยังพอแรงอีกแล้ว ดีแล้วเรามาโรงบาลก่อนแล้วก็ไปได้เด้อ
สบายด
เอาส่งกำลังใจรัวๆรัวๆมาให้ทางเอื้อยเลานี่เด้อพี่น้องฮอดมื้อที่รอคอย
ี คอยรอ
รอคอยคอยรอมาฮอดแล้ว สิเป็น เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีเด้อสบายดี และสวัสดีนะพี่น้องเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย กับเวลาตอน เช้าๆพี่น้องเอ้ยเบิดสุผู้สุคนเนาะเอาพี่น้องเอ้ย ได้มื้อได้ยามได้วันเวลา ที่เราจะเตรียมโตพากันเดินทาง เข้าไปหาแพทย์หาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเตรียมโตกำลังสิ พู้นแหละ ขึ้นไปตึกพู้นแหละโรงบาลเนาะศรีนครินทร์ขอนแก่นเราพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวท่าทางบ่าวเตียงก่อนเนาะ บ่าวลีก็หากะเตรียมโตอิหยังแล้วลงมา รถมาลางพี่น้องเอ้ยเนาะ มีทางบ่าวเตียงกับน้องเมฆเพิ่นอยู่อีกตึกหนึ่งบ่แม่นตึกนี้บ่ เออ เพราะว่าตึกเดียวกันน่ะมันเต็มว่าซั่นบ่าวลีอยู่ อีกตึกหนึ่งกับอันทาง เอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ คนละสองห้องนะบ่าวเตียงสองห้องทาง น้องเมฆทางอันเอื้อยเพิ่น กับบ่าวลีอยู่คนละสองห้องว่าซั่นทั้งเบิดก็เป็นสี่ห้องพอดี พี่น้องเอ้ยเนาะ ปึ๊บ ไปมาเบิ่งก่อนเพิ่นออกมาท่าแล้ว สบายดี เป็นจั่งใดน่ะ
นั่งอยู่
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนมานั่งก่อน ไปได้ปะก็ได้ ได้ปะนี่หันหน้าไปพี่ก็ได้โอเค เดี๋ยวเป็นจั่งใดนอนหลับอยู่บ่
บ่
เอ้าสร้างว่าแท้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ลุ้น นอนบ่หลับแล้ว
เอ้ย สายตึงตื่นเต้นว่าซั่น พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดทางเอื้อยเรา เพิ่นนอนหลับอยู่บ่พู้นน่ะเป็นจั่งใด
ก็นอนบ่หลับกันแล้วเราแบบหายใจยาก
เอ่อ
แบบหายใจทางปาก
โอ้ทางหูดังนี่มันบ่อยากได้แล้วเนาะ
แม่น
เออๆๆๆ
เลาก็นอนหลับๆตื่นๆนั่นแหละแบบบ่ปกติหั้นแหละ
ว้าว ซั้นบ่แต่เก่า
แม่น
อื
แบบ
ม
เพิ่นหายใจทางปากหั้นนะ
อือๆๆๆ นอนหายใจทางปากเออ
อืม
เพราะว่าทางหูดังเลามันเหลือข้างเดียว
โดยแบบ
ข้าง
โตที่ชิ้นโตที่เราแบบ เราเอาไปเราตัดแต่กี้น่ะมันป่งออกหั้นนะแต่มันมาอุดจมูก
ตันเบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้หาเลาฮะ
ตันหายใจได้ข้างเดียว
อืม อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะเอาลุ้นพี่น้องเอ้ย
อืม ลุ้นกัน
ลุ้นกันสิเข้าไปจักหน่อยเพราะว่า
โดย
นี่มันก็ โทรศัพท์ไปพุ่นเลย ช่วงสายๆรอพอดีแล้วถ้าบ่เตียงกับน้องเมฆก่อน
อืม โดย
หมอเพิ่นเปิด8 โมง เราก็ต้องไปรอคิวท่าพี่น้อง จักหน่อยบ่เตียงกับน้องเมฆมา
โดย
ตื่น6 โมงบ่ลีก็ได้6 โมงนาฬิกาปลุก6 โมงปลายเจ้าบ่ไปห้องเรากินนี่
โดย เพราะว่าคิดว่าตื่นแต่เช้านะก็
เออๆๆ
คิดว่าเพิ่นตื่นแต่เช้าก็เลยไปปลุกแบบเอา
กำลังเข้าห้องน้ำตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วเราไปเคาะห้อง
โดย
ตื่นเด้อตื่นเด้อว่าซั่น เนาะ เสียสู้เสียสาบมัน <laughs> มานั่งนี่มานั่งกันก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนบ่หรือว่าแนวใด
ตามนั้นแหละย้านเพิ่นหิวข้าวหั้นนะ
เออจักหน่อยจักหน่อยบ่เตียงมา เดี๋ยวไปกินข้าวนำกัน อืม เออ นอนหลับอยู่บ่
ตื่น ตื่นแต่ตี 5พู้
อ๋อตื่นเต้นติ บ่ได้นอนเลยบ่ว่าบ่ได้นอนเลย
มันแบบ จริงๆแบบเราบ่มันนอนบ่หลับอะก็บ่ได้นอนเลยแหละ จักสิเป็นแนวใดแล้ว
<laughs> หลับ หลับอยู่บ่เนาะ
หลับอยู่
ห่วงนี่ล่ะ
แต่มันตื่นไวโพด
เรา
เราบ่อยากตื่นเราอะมีแต่อยากนอนต่อหั้นแหละ
<laughs>
เออเวลามันไวโพด
ขนาดนอนปิดแอร์แล้วยัง
ตื่นแบบฝืน
ตื่นแบบฝืน <laughs> ฝืนตื่นนะ
ตื่นแบบฟื้น นอนบ่ นอนบ่หลับเลยโลดแหละ
อื
แบบ
ม
จักเป็นแบบ
เปลี่ยนที่นอนใหม่แล้วก็บวกกับเจ้าคิดหลาย
โดย
เออคิดหลายย้านนั่นโน่นนี่ ตื่นเต้นแล้วก็เลยเฮ็ดให้
แม่น
นอนบ่หลับพี่น้องเนาะ บ่ลีก็บ่มีเรื่องกลุ้มใจหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วก็ได้พี่น้องมันทั้งบ้านทั้งเมืองพู้นแหละเนาะ
โดย
พ่อเฒ่าเพิ่นก็โอ้ย จักสิเป็นแนวใดหั้นก็ได้บ่เชียงพาไปโรงบาลแล้วก็ทึกอยู่
โดย
หอบยองหอบย่องอยู่ พ่อตาเนาะ จัก
พ่อของเมียบ่
พ่อของเมีย
โดย
สิรอดแน่บ่รอดแน่อยู่หั้นเอ้าก็ยังบ่ทราบ มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย เอ้ย
บ่ว่าเพิ่นว่าโตเนาะ
เอาว่าเพิ่นมาโตนะโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
แต่พอไผพอมัน ก็มันเมื่อยเลยนะบวกเมื่อวานนี่ก็ตื่นเช้าก็เลยทางนี้ก็ มันบ่ไหวหลับก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่แฮ่งสิบ่พอแล้วนี่มื้อแลง
บ่ไหวก็พัก
<laughs> มื้อแลงนี่แฮ่งสิอยากนอนนี่มื้อแลงนี่ เออพี่น้องเอ้ย เอาสู้ไปนำกันพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง
โดย
ก็แนวว่ามันรู้ผลรู้หยังแล้วก็ ใช้ลาวอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
อยู่ห้อง
แล้วแล้วบ่
นอน เพิ่นแล้วแต่เฮิงแต่เราบ่แบบ เลาก็นอนบ่ได้ปกติดอกแบบถามว่าเจ็บบ่หรือหยังมีแต่ว่า
เออ
เจ็บปากคือเอาง่ายๆก็คือเจ็บนั่นแหละ
เออแล้วไปห้องเรามาแล้วมานั่งนำกัน
โดย
ไปห้องเรามานั่ง เออ มา มามาเอ้ยมามามานั่งนำกัน อืม ฮะพี่มานั่ง <laughs> เอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจเอ้าสบายดีเด้อเด้อ พี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดแน่นอนหลับอยู่บ่
บ่หลับ
อ๋อ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> ทั้งเปลี่ยนที่นอนใหม่ทั้ง จักแม่นหยังแหล้วเนาะมันคิดหลายเนาะ คิดไปนั่นโน่นนี่พี่น้องเอ้ย ย้านเพิ่นสิรับแหน่บ่รับแหน่สิรับแนวใดจั่งใดแบบใด รับก็เงินสิพอบ่อิหยังก็ <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างเนาะส่วนหลายเอื้อยคิดหยังจั่งนอนบ่หลับคิดว่าแนวใด
หลายอย่าง
หลายอย่างหลักๆหลักๆคิดหยัง
หลักๆก็ ย้านแบบกลัวนี่แหละ
ย้านปัวบ่ได้บ่
โดย
อืม
และอีกอย่างย้านเงินบ่ถึง ย้านเงินบ่พอ
อี อีกอย่างก็ย้านเงินบ่พอ นอนเราบ่หลับบาดนี้ มันเรื่องมันบ่พอน่ะมันบ่พออยู่แล้วเอื้อยตอนเรามีตอนนี้น่ะคือเรารู้กันนั่นแหละ
โดย โดย
เรื่องมันบ่พอน่ะมันบ่พออยู่แล้วแต่ว่า เราอยากรู้ ว่าเพิ่นรักษาได้บ่หั้นนะ
โดย
และราคงราคานี่มันเท่าใด แต่ว่ารอบนี้นี่เราสิรู้เลยบ่หรือว่า ต้องมาฟังผลอีกเทื่อหน้าบ่แนวใดพี่น้องก็จั่ง ลุ้นไปนำกันเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ เออสมมุติเพิ่นว่า มันรักษาได้เจ้าต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ แสนสองแสนบ่หรือว่าแนวใดเราก็จั่ง ว่ากันเนาะ คันเพิ่นกล่าวว่าประมาณแสนปลาย200,000แล้วก็ พอบรรเทาพอปัวหยังได้อยู่ก็ เตรียมไปหาขายไร่ขายนามาแล้วทางเอื้อยก็ได้หลายอยู่ดอกว่านาก็อยู่ <laughs> เอ้า <laughs> อันทั้งพ่อเจ้าปันให้แล้วบ่ซะ
บ่มีหยัง
บ่มีได้เฮาซุมเฮาบ่ได้มีนาได้
<laughs> ฮะบ่ได้มีนาบ่ซะ
บ่ได้มีไร่มีนาได้
เอ๊ะอืม
บ่ได้มี
เอาบัดอยู่ทางอยู่เมืองคงพุ่นได้ซะบ่ได้มีบ่ซะ
มีกะเพิ่นพ่อเฒ่าเพิ่นก็เสียแหละมี
ลูกหลายคนบ่
โดย
อื
แบบแม่อีกอย่างแม่เฮาก็เพิ่นก็ขายปัวแม่ตั้งแต่เฮายังบ่อันนี้พู้น
ม ขายปัวแม่
โดย ก็บ่ได้แบบว่า สิพอสิปันสิหยังกันนะมีแต่พอได้แต่เฮ็ดสู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินนะ เฮาก็บ่ได้แม่นว่าสิ เอาง่ายๆก็บ่ได้ครอบครัวก็บ่แม่นสิว่าสิมีหยังพอมากมายนะ
อื
เพราะไร่นาก็พอมีตั้งแต่ละบ่าวละสาวเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างแต่ยังน้อย
มโดยโดย โดยโดยโดย
เป็นกำพร้าแต่น้อยๆพู้น
เจ้านี่ได้
โดย
กำพร้าแม่
โดยแม่เสียตั้งแต่ซุมเฮาอายุ 6-7 ปี
แม่แท้ๆเจ้าน่ะเสียเนาะ
โดย
แล้วเอาแม่ใหม่
โดย
ยังอยู่บ่พ่อแม่อยู่คุมื้อนี้ บัดน่ะ
พ่อ
พ่อแท้ๆพ่อก็เสีย
เสียไป3 เดือนนี่แหละ เสียแม่แท้ๆก็เสียยังเหลือแต่แม่
แม่เลี้ยง
เลี้ยง
เออเพิ่นก็อยู่
แม่ของน้อง
อ๋ออ๋อก็ส่ำอ๋อแม่ผู้นี้บ่เป็นแม่เลี้ยงน่ะเออๆๆๆ
โดย
เออ โอ้ เพราะเว้าง่ายๆนี่เจ้ามานำพ่อบ่ขอโทษเจ้าติดพ่อมาแหละ
โดย โดย
ก็ส่ำมาอยู่นำแม่เลี้ยงมาอยู่นำแม่เอื้อยเลาคุมื้อนี้กันเนาะ
โดย
แล้วก็รักแพงกันอยู่นำกันพี้เลย
โดย
มาแต่น้อย
มาตั้งแต่เรียนม.1 มาแบบมาๆไปๆหั้นนะ
เออ
บ่ได้ว่าแบบเฮาสิอยู่
อือๆๆๆ
จนเฮาอันนี้พี่
จนเฒ่าแล้วคุมื้อนี้
จนแบบเฮามา
<laughs>
ก่อนสิได้มาเลยก็ อันมาช่วงเฮาสิลงกรุงเทพเฮาก็ แล้วก็มาอยู่นำเพิ่นเลย
ก็ฮักแพงกันอยู่นำพี่เลย
โดย
เออๆๆพี่น้องแหละและพี่น้องทางพุ่นก็ พี่น้องเจ้าพ่อเดียวแม่เดียวแท้ๆนั่นจักคน
สาม
ยังติดต่อหากันอยู่
โดย
อยู่เพิ่นอยู่เมืองคงพุ่น
ผู้อ้ายนั่น มาหว่างช่วงพ่อเสียน่ะก่อนพ่อสิเสียก็ยังอยู่บ้านแต่ว่า
มีครอบครัวเบิดแหละ
ยังอ้ายน่ะ
อื
น้องน่ะมีครอบครัวเบิดแล้ว
มโดยๆๆๆ
น้องเพิ่นก็มีครอบมีครัวของเพิ่น
เพราะว่าเอื้อยเลานี่เลามาแต่บ้านเกิดเลาดีนั่นอยู่เมืองคงเซโดนพู้นบ่
โดย
อยู่ปิ้งไก่นาปงพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทาง
สาละวัน
ทางไปอยู่แขวงสาละวันบ่หั้นเด้บ้านบ่าวบุญสาละวันเนาะ
โดย
อยู่ปิ้งไก่นาปงไกลกันบ่กับปิ้งไก่นาปง
กะประกะส่ำเฮามาหลักสาม แต่บ้านปลาไหลมาหลักสาม
โอ้ บ่ โอ้บ่ไกลจ้ะเนาะ ไปปากเซตอนนั้นก็ ผ่านหากผ่านตลอดแหละพี่น้องคันไปทางนั้น
โดย
ไปบ้าน น้องเมฆตอนนั้นก็ได้ปิ้งไก่นาปง เหล้าขาวเมืองคง ลำวงสาละวันเนาะ ขึ้นชื่อเพิ่นเลยบ่หั้นขึ้นชื่อของสาละวันคือหยัง
ปิ้งไก่น้ำป่งราคามือคง
แล้วลำวงนี่เกี่ยวบ่ลำวงสาละวันนี่
ห้วย เกี่ยวแล้ว
กินเหล้าแล้วก็ลำวงแหล้วเนาะ <laughs> มันเมาแล้วก็โย ยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาเอาอดใจรอลุ้นไปนำกันเป็นจั่งใด บ่หลับทั้งสองเลย บ่ได้หลับจักดี้เลยอีหลีนะ
ก็หลับไปกีบหนึ่งเนาะแล้วก็ตื่นเลยแล้วก็บ่ได้หลับ
จริง อือ
เฮาก็ส่ำหลับอีบหนึ่งคือกันแหละเฮาก็ได้เพราะว่ามาก็เฮามานำหลังเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
เพื่อสิพากันไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็
ตอนเจ้ามาน่ะยังเว้ากันอยู่
ยังบ่ได้นอนเลย
บ่
โดย
โดย ยังได้น้องคนนั้นน่ะเรามา
เดี๋ยวบ่ลีก็โทรถามข่าว ทางบ้านทางเมืองแหน่ก็วุ่นวายโอ
โดย้
ยแซ่บแต่เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ คนเจ็บคนป่วยจักสิหลีกหนีไปทางใด
ตายแขนคอทุกบาดย่าง
บ่เออแม่นนั่นแหละ
ตื่น
<laughs>
ตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจะว่าหยัง
บ่ พี่น้องเอ้ยเออๆโรคภัยนี่มันจั่งว่า
บ่เข้าไผออกไผ
เป็นอันเกือบทุกผู้คนซื่อๆเดะพี่น้องเอ้ย ว่าคนบ่ นั่นบัดกี้ว่าคนตุ้ยมักเป็นโรค คือเอื้อยเลานี่
โดย
บัดจ่อยไปก็ยังเป็น
อืม
เราก็แต่น้อยจนใหญ่ก็บ่ได้เป็นหยังเดะไข้หนาวก็บ่เป็น
เป็นคน อื
มาเป็นตอนอายุกลางคนนี่แหละเป็น
ม อืม ส่วนหลายคือน้องเมฆนี่ คนตัวน้อยนี่คือสิบ่ค่อยเป็นหยัง ส่วนหลายมันอยากเป็นกับคนตุ้ยเด้อ เป็นเบาหวานความดันนี่จั่งซี้นะ เออ คนจ่อยบ่ค่อยเป็นแต่คือเอื้อยเลานี่ผัดเป็นผัดหนักเลย
อืม
เออ กับไส้บ่ลำไส้แต่ว่าตอนลำไส้
ผ่าตัด
ชอบก็ใส่หัวชอบก็ใส่ตีนสอง
ผ่าตัดไส้
ไส้รั่ว
ใส่ ใส่หัวนำใส่ตีนนำ ตัดสองไส้
ผ่า
คิดว่าสิบ่รอดแล้วเนาะ50 50ทำใจสุด
คิดว่าตายตั้งแต่อยู่ห้องมรสุมเลย
เออ
ตื่นขึ้นมาเห็นแม่ก็เลยอ้าวว่ายังอยู่เนาะว่ะ <chuckles>
มันสลบไปเบิดเลยตอนนั้นเนาะ
โดย
เออๆๆ
เพิ่นอยู่ห้อง ICU นั่นอาทิตย์
14มื้อ
4มื้อเนาะจนสิฮอดอาทิตย์นะ
อยู่
ชั่ว
อยู่โรงหมอแขวงหั้น
โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตนั้น
พ่อเฒ่าบ่ลีก็อยู่มรสุมหั้นแหละเดี๋ยวนี้อยู่ห้อง ICU หั้นแหละ
อืม
เออกำลังติดติดติดอยู่ใส่ออกอันนั้นอยู่ออกซิอยู่ เอื้อยเลานี่ผ่า อันนี้เทื่อหนึ่งเนาะ พักฟื้น14มื้อบ่
โดยแล้วก็เมืออยู่เรือน
อ๋อ เออ ตอนแรกคิดว่าตัวเองนี่สิบ่รอดตั้งแต่พู้นแล้วติ
โดย
ตื่น รู้สึกตัวมาเห็นหน้าแม่เอ้าว่ายังอยู่ ยัง <laughs> ยังบ่ได้ไปไส เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเอาๆๆก็เบิ่ง กันไปพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมันก็บ่มีแต่เราผู้เดียวดอกเนาะ เข้าไปโรงบาลนี่แฮ่งหลายแล้วคนป่วย ก็แซวอยู่แหละ เออ จนว่าเบิ่งซี้คือว่าเป็นแต่เรา บัดพอไปโย จักแบบใดแบบยาพี่น้องเอ้ย เข้าไปโรงบาลเด้อ จะรอไปกินข้าวกินน้ำเท่านั้นแหล้วเนาะ หาบ่เตียงมาพี่น้องเอ้ยจักหน่อยหิวแล้วบ่ บ่หวาเออหิวแล้ว คือสิหิวแล้วผู้นี้
ผู้นี้ก็
<laughs>
กระเพาะบ่ดีอันนี้ก็กระเพาะอักเสบ
อันเด
เขาก็ให้เพิ่นหมอ
เจ้านี่บ่
โดยหมอก็ให้ผ่าตัดคือกัน
ลำไส้อักเสบลำไส้ใหญ่อักเสบ
เดี๋ยวนี้
โดย
เราก็กินยาคุมื้อนี่กินยาตลอด
ให้ผ่าตัด
โดย
เขาแบบคล้ายๆคือแบบลำไส้ใหญ่อักเสบมันลงหาถ้าไส้ติ่งเราอักเสบมันอาจจะได้ผ่าตัดหั้นนะ
มันก็ ลงหาไส้ติ่ง
เราไป เอโกเบิ่ง
เอ
หวังสิมานี่เพิ่นก็ไป
หว่าง
อ
หมอ
2-3มื้อนี่นะที่ผ่านมา
ไป
สิได้ผ่าบ่
เออแบบรู้แบบมิ เอาง่ายๆคือแบบสองเทื่อนี้แหละที่ว่าเรา ไปหาหมอ
อืม
มันเป็นแบบคล้ายๆคือแบบลำไส้เรามันอักเสบหั้นนะ กินก็กินปกติก็บ่ได้ว่ากินเผ็ดกินหยังบัดมัน
บ่เดะบาดมันสิเป็นเดะ
แม่น
กินข้าวบ่ตรงเวลาก็เป็น
น่าจะแม่นแบบเราเฮ็ดเวียกแล้ว
อืม
มันแบบมันสายๆหรือว่ามันอันนี้แล้วก็ลืมไปเลยนะ
อืมลืมกินฮอดข้าว
อืม
โดยโดยเพิ่นว่าต้องได้ผ่าบ่ซั้นบ่เจ้าหรือว่า
บ่ถ้าแบบมันลงหาล
ถ้ามันลงหาไส้ติ่งพู้นแหล้ว
ถ้ามันหนักกว่านี้ว่าซั้นซะ
ำลงหาไส้ติ่งเรานะไส้ติ่งเราอักเสบก็อาจสิได้ผ่าหั้นนะ
ตอนนี้ยังอยู่
ยัง
ยังทันอยู่
เรายังแบบกินยากินหยัง
อื ม ระวังความกินแหละเนาะ
อืม
เรื่องกระเพาะนี่มันมีเป็นคุคน
แม่น
ผู้หนักผู้เบา ระวังเอา อย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยอาหารรสจัดจัดนี่เอาโลดแหละ คนใดมักกินเผ็ดกินเหล้ากินเบียร์
โอ้เลิกไป
เออ เหล้าขาวเมืองคงเจ้าน่ะ
บ่ข้อย
ระวังโลด
เลิกตั้งนานแล้วตั้งแต่เราตรวจพ้ออยู่เมืองไทยพู้น
แต่กี้กิน
แต่กี้นั่นเลย
เมาคุมื้อบ่
ไว้ซะ
อ๋อไอ้เขียวซองบ่จักดอกอันนี้ เออเจ้าเห็นบ่ไอ้เขียว
แต่กี้เราก็กินแบบ กินแบบเป็นแบบเอาง่ายๆก็แบบบ่มีหยังเราก็ คล้ายๆคือแบบอันนี้นี่เราก็กินแล้วเดี๋ยวนี้นะเราเลิกแล้ว
กินแทนน้ำเลยว่าติ
อืม
<laughs> อืม
ยอมรับว่าแต่กี้น่ะกินอีหลี
กินแต่เป็นสาวบ่
ก็บ่ก็ สิว่านั่นก็ได้ตั้งแต่เราเป็นอัน พอแต่กี้เราก็เลิก พอเราไปตรวจว่าเราเป็นหั้นเป็นนี่
ยา
ยา
อืมอืมอืม
เราก็ย้านตายคือกันเนาะ
โดยโดย <laughs> กิน คู่คนดอกแหละพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เนาะ
อืม
ผู้น้อยผู้หลาย
มันเฮ็ดให้หมอเพิ่นก็บอกแบบเฮ็ดให้
สุรา
ลำไส้เรามันบางหั้นนะ
อืม
งดพวกแอลกอฮอล์แบบพวกอัน
โดย
เป็นพวกแบบของรสจัดเป็นน้ำอัดหลอกอัดลมก็บ่เคยได้กินเลยตั้งแต่รู้ว่าลำไส้เรามันบ่ดี
อื ม โดย แม่นแล้วน้ำอัดลมนี่
แม่นน้ำอัดลมนะมันเฮ็ดให้แบบลำไส้เรามันบาง
อืม อืม สมมุติว่ายังบ่ได้กินข้าวจั่งซี้บ่ลีหนึ่ง
ถ้า เราแต่เช้านั้นเพิ่นก็แนะนำแบบให้กินแบบ ข้าวหรือกินหยังก่อนก่อนที่เราสิไปกินแบบเป็นพวกอัดน้ำอัดหลอกอัดลมหั้นนะ
เจ้า
ถ้าเราไปกินแล้วมันสิรู้สึกได้เลยนะกินลงไปมันสิแสบโลด
อืมแม่นๆพี่น้องเอ้ย
มื้อสิเจ็บนะมีมื้อเราสิเจ็บมื้อนั้นน่ะ ไปกินนมก็ผิด
อื
กินนม
ม
น่าจะกินนมนี่แหละมื้อนั้นน่ะ ลองกินนมลองเบิ่งแหละ
นมเปรี้ยว
แม่น
ห่า
ไปกินนมเปรี้ยวแล้ว เจ็บจังเจ็บเจียวเขาอะ
อื
บ่ไหวได้นะนี่ว่ะ
ม
คิดว่าสิบ่ได้ลงไปใส่บาตรพู้นแหละ
อือๆๆ พี่น้อง
คิดว่าสิเป็นแบบรอบนั้นน่ะ ล้มหัวฟาดพื้น
อืม
ล้มหัวฟาดพื้นเด้อจนไปโรงหมอแก่งกอก
โอ้บ่พาดพื้นกับเทื่อหนึ่งก็ไปโรงหมอเทื่อหนึ่ง
ไปหยิบ
หือไปเอ็กว่าไปสิไปเอ็กโกหั้นเดะไปแบบเอกซเรย์เบิ่ง
อืมอือๆพี่น้องเอ้ย ยิ่งเฉพาะเรา บ่ได้กินข้าวแล้วไปกินหั้นกินนี่ก่อนหั้นนะ
แม่น อืม
กินน้ำอัดลม วาลีนี่มักกินกาแฟ
อืม
บ่ทันกินหยังแต่ไปกินกาแฟซี้นะ เออ แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นหยังหลายดอกกระเพาะ
อืม
ปกติอยู่ อืม
เพิ่นบอกแล้วหยังไป เอ็กโกเบิ่งเพิ่น ลำไส้อักเสบลำไส้ใหญ่นั่นแหละ
อื
คล้ายคือแบบ
ม
มันสิลงหาไส้ติ่งเพิ่นว่า ท่านหมอเพิ่นบอก
อือๆๆ
แต่ถ้า ลงหาไส้ติ่งแล้วเราอาจสิได้ผ่าตอกผ่าตัดก็ได้
อย่าพาเป็นเด้อปัวเอื้อยเลาก่อนปัวน้องก่อน
โดย โดย
เพิ่นยังบอกว่าเซาไวๆเด้อเพิ่นว่า
ปัว เออปัวให้ผู้นี้เซาก่อนแล้วจั่งต่อเจ้า
บ่เอาได้บ่ให้บ่ให้บ่เอา
ฮะ <laughs> โย่อย่าไปเป็นพร้อมกันแหละมันบ่มีไผเผาไผเดะไปเฮ็ดแนวนั้นเดะ
ให้เศร้าให้เศร้าทั้ง เฮาก็
อืม ก็นี่ยังอาศัยเจ้าอยู่เดะหากันนั่นน่ะแล้ว เนาะ
ก็คิดนั่นแหละก็ยังว่าบ่ต้องเป็นหยังยังว่าผู้เป็นผู้เดียวก็พอแหละ
เออ
ไปก็ดี
<laughs> ตาเจ้าข้างนี้ยังปกติเอ่ยแจ้งอยู่เนาะแจ้งปกติอยู่ มันเหลือข้างเดียวก็อย่ามันนะคะแนนแผลตัวนี้มันเซาเนาะกับน้ำคอให้มันหายเนาะ
โดย
อืมๆๆ เออ แต่ว่าเราก็ย้านว่ามัน ลามมาตาพี่แล้วหั้นนะถ้าว่าปะไว้หึง
มัน ลง
นำคอบ่
มันลงคอ
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วบ่
ใหญ่ให้เราเบิ่งโลด
ฮะ เบิ่งหาเบิ่ง แผลที่
นี่น่ะ
อ๋อมันเริ่มสิขึ้นมาอีกแล้ว
นี่เด้
แบบซี้บ่ทำบิดกะ
แม่นแบบนี้เลยอันอยู่ในอันนี้เพิ่นน่ะ
มันก็บ่เจ็บบ่หยัง
มันบ่ได้เจ็บในตาตะกี้ก็เป็นอันนี้เนาะ
มันสิขึ้นหม้องรูคอพี่เลยเดะบัด เบิ่ง นี่โตมันเนี่ยเบ้าๆๆๆเลยเด้ เราไปมื้อเราสิไปนัดเจ้ามื้อวาน
นี่น่ะแถวนี้เห็นบ่
อ๋อ
ปกติมันบ่ได้ไข้ได้บ่ลี เฮามาสังเกตเมื่อวานนี่ เฮาเพิ่นนอนเฮาก็เลยอะคอเพิ่นคือเป็นแบบคอเพิ่นคือไข้ขึ้นเจ้าของแต่ว่า
ปิดไว้แล้วปิดไว้แล้วปิดไว้
ก็เลยว่าอันมิวบ่แม่นมันลงคอบ่
แผลที่สามกำลังสิขึ้น เริ่มขึ้น อ๋อไปเป็นนำทางหน้ามันก็พอแรงแล้ว
อืม
ไปพอดีแล้วไปปรึกษาเพิ่นเบิ่ง
โดย
มาฮอดแล้วคันว่ามันส่ำนี้ยังทันอยู่ดอกตัวที่สามพี่น้องเอ้ย ป๊อไปสองสามแผลยังพอแรงอีกแล้ว ดีแล้วเรามาโรงบาลก่อนแล้วก็ไป ให้เพิ่นวินิจฉัยเบิ่งบ่หรือว่าแนวใดก็จั่งไปลุ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใด โอ้เนาะ แตกไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆนะ เออ บ่มีบ่ยากินบัดนี้แล้วหยุดเลยแห้งไปเลยสิ ยากชาแท้เนาะ
อืม
เออ ไปซะเดี๋ยวพักเบรกรอบ่เตียงมาก่อนพี่น้องจักหน่อยเพิ่นกำลังสิ
โดย
มาแล้วก็สิพากันไป กินข้าวกินน้ำก่อนบ่หรือว่าอาจจะไปลงทะเบียนเนาะตอนนี้ก็ยัง
น้องเรากินข้าวกินน้ำก่อน
ข้าวกินน้ำก่อนนะ
เพื่อเรากินยานั่น เฮาก็บ่ต้องกินนั่นเนาะเพราะเฮามาหาหมออยู่แล้ว
อืม ฮะ
ยาของเพิ่นน่ะเฮาก็บ่เฮาบ่ได้อันนี้เฮาก็บ่ต้องกินแต่ว่า
เจ็บบ่ซะเอ่ย
อือ
บ่เจ็บก็บ่ฟ้าวกินก็ได้ย้อนว่าเผื่อเพิ่นไปตรวจไปหยัง
เนาะ ก็นั่นได้จังว่า
แม่นๆ เออ ผลเอกซเรย์อิหยังเราก็บ่ได้มีมีแต่โรงหมอมันแม่นบ่ บ่ปานใดดอก
อืม
สแกนกะโหลกซื่อๆบ่
แม่นมันบ่ได้แม่นสแกนอัน มันบ่มีบ่
แต่ว่าถือไปก็ได้ถือไปอยู่บ่
อยู่ในห้องบัดเราสิไปเราก็ถือเอา
ก็ถือเอาแหละ จั่งว่ากันพี่น้องเผื่อเพิ่นถามเนาะบอกว่ามีส่ำนี้ บอกที่สแกนเจ้าก็แนะนำเพิ่นไปเบิดนั่นแหล้วเด้อเด้อเอ้ยเด้อเพิ่นถามนั่นโน่นนี่หั้นนะ
โดย
ก็ไปนำกันนี่แหละแต่ว่าบ่พื้นย้านว่าเผื่อเพิ่นให้เข้าไปผู้หนึ่งผู้เดียวซี้นะ เพิ่นถามว่าเจ้าบอกเพิ่นละเอียดเบิดนั่นแหละว่าเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังหั้นนะที่เคยไปตรวจมาอยู่ไสอยู่มุกดาหารบ่อยู่นั่นโน่นนี่เพิ่นบอกว่าเป็นโรคหั้นโรคนี้ ก็บอกไปเบิดหั้นแหละรายละเอียดเคยกินหืดกินยาแบบใดจั่งใดหั้นนะเพิ่นต้องถาม พี่น้องเอ้ย ไปซั้นสบายดียาม เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันพี่น้องเอ้ย
อืม
อยู่โรงบาลพู้นแหละเตรียมตัวเตรียมใจกำลังสิจักหน่อยสิเข้าไปพี่น้องเอ้ยไปสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สบายด
เอาส่งีกำลังใจรัวๆรัวๆมาให้ทางเอื้อยเรานี่เด้อพี่น้องฮอดมื้อที่รอคอย
คอยรอ
รอคอยคอยรอมาฮอดแล้ว สิเป็นแนวใดเนาะลุ้น
สู้
สู้นอนบ่หลับว่าซั่น
อืม
เอาไปน้องเมฆเฮาดมยาดมนะทางนี้ก็ได้
<laughs> ไอ้รักเธอ
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ